จะจุดที่หนึ่งนะฮะ นี่รูนะครับเป็นรู มันโดนเจาะมาแล้วข้างหน้าก็โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะท่านผู้ชมไม่มีแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่มีแล้ว โอเคนะท่านผู้ชมเราไปรีวิวกันต่อเลยครับช่างไอ้ใช่ที่ไหนแล้วครับมันบังกล้องเรา สวัสดีกับผมนะวันนี้ช่อง Y-P VLOG นะครับวันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดพัสดุนะครับจากที่ไหนแล้วครับวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องในรายการใน อี พี ที่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด แล้วนะครับวันนี้เราก็อยู่ในสตูดิโอใหญ่เช่นเดิมนะครับเช่นเคยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่เดิมไม่ได้ทุกอย่างไม่ได้มาเลยไม่เดิมนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับวันนี้เราก็มีพัสดุชิ้นใหญ่โตเลยท่านผู้ชม ข้างใหญ่โตเลยนะท่านผู้ชมแบบโอ้โหแม่งสุดจริงครับ Y-P VLOG นะฮะจังหวะนี้เราก็แบบมีแบบพัสดุแบบใหญ่นะครับอืม โอเคเริ่มแบบพิธีของเรานะต้องหยิบแอลกอฮอล์เรามาฉีดก่อนนะแอลกอฮอล์ Y-P VLOG นะครับท่านผู้ชมนี่ ฉีดก่อนนะเพื่อเป็นพิธีในการเริ่มทำอืม เจิมไปในพัสดุสักนิดหนึ่งอืมฉีดก่อนแล้วก็ ถูกไป <laughs> เพื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมมาครับเราก็จะเริ่มขยับเข้ามาใกล้ๆท่านผู้ชมนะจะเข้ามาใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็สไตล์แบบการแต่งตัวแบบใหม่นะเราก็มีแว่นหลายแว่นแล้วนะฮะอันนี้ก็พอวันนี้เรา นะครับท่านผู้ชมแม่งไร้สาระว่ะคลิปเนี้ย <laughs> โอเคนะขอจะมาเล่าถึงก่อนนะถึงแบบตำหนิของวัสดุนี้ครับ ก่อนอื่นทุกครั้งเราเริ่มตำหนิก่อนเลยนะครับช่วงนี้ นะครับจะจุดที่หนึ่งนะฮะ นี่รูนะครับเป็นรู โดนเจาะมาข้างหน้าก็โอเค ข้างหลังก็นิดหน่อยนะฮะรูนิดหน่อย รูนิดหน่อยนะฮะ เห็นไหม รูนิดหน่อยฮะโอเคก็ถือรอยบาดเลยรอยเบี่ยงนะนิดนิดหน่อยนะ ไม่ถือว่าเยอะมากแต่ก็โอเครับได้นะแต่แบบเจาะรูตรงนี้ก็ ก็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 ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมโอเคนะผมไม่รู้ว่าเขาจะเจาะทำไมหรือมันขาดหรือยังไงก็ต้องขอ ก็เข้าใจได้โอเคเข้าใจได้พอเข้าใจได้นะโอเคนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจากบริษัทสีนี่ครับสีเหลืองนะอืมนะเป็นบริษัทสีเหลือง จากร้านนะครับ เอ็น เอ็น Shop นะครับ เอ็น เอ็น Shop เนี่ยผมขึ้นชิ้นรูปที่หนึ่งโอเคครับเป็น ที่มีทั้งไอไอไอทั้ง Facebook แล้วก็เอ่อ TikTok นะครับโอเคนะซึ่งผมสั่งมาจาก Ray Right TikTok นะครับผมไปเจอมานะผมก็ เฮ้ยแม่งร้านแม่งเฟี้ยวอ่ะมันของ นี่คือเป็นแบรนด์แท้แน่นอนครับเป็น เออบอกคนของแบรนด์นะผมจะ spoil ทำไมเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาโอ้รีโมทร่วง รีโมทไฟร่วงครับท่านผู้ชมเราก็วางดีกว่าครับท่านผู้ชมโอเคครับ เอามา ก็กินกันเลยดีกว่าไปนะเพื่อไม่การเสียเวลาไม่รู้เสียเวลาทำไมนะ นะครับ ไกลไอ้คัตเตอร์อันเดิมนะอันเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะท่านผู้ชมเปลี่ยนแปลงคือ ของสิ่งใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปนะโอเค อืม อืมถุงอย่างเหนียวบอกเลย ทีเดียวแล้วก็ฉีกออกเลยนะท่านผู้ชมนี่ครับท่านผู้ชมนี่นี่ โย โยโยท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วมาแล้วสีดำมาแล้วครับ โย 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 เรื่องอะไรวะเนี่ย โยโย่ท่านผู้ชม โอเค เอาท่านผู้ชมเราก็ทิ้งไว้ดีกว่าสักครู่ โอเค ครับ ทั้งหมดนี้เราก็หมดแล้วนะฮะท่านผู้ชม อันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะท่านผู้ชมอันนี้มีแล้วครับอันนี้ก็ไม่มีแล้ว โอเคนะท่านผู้ชมเราไปรีวิวกันต่อเลยครับช่างไอ้ใช่ที่ไหนแล้วครับมันบังกล้องเราโอ้โหแบบไทม์ไลน์โคตรดีแล้วนะครับ เราเริ่มจาก นะครับเออ นี่เป็นเสื้อนะครับท่านผู้ชมเสื้อนะเป็นผมเอาของออกก่อนนะของตกแต่งขอบอันนี้มันใหญ่เกินไปที่แบบโต๊ะอันนี้จะวางได้แต่ผมก็ยังทุลักทุเลในการ ในการใช้นะโอเคนะครับเริ่มตัวแรกครับสีขาวเลยครับท่านการท่านผู้ชมโอ้โหตัวค่อนข้างใหญ่มาก yeah yes go นี่ครับท่านผู้ชมนี่ นี่เป็นไงครับ สีขาวเป็นของ Books Book เอ่อ Book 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 เอ็ม พี นะไม่รู้อะไรอ่านไม่ออกนะภาษาอังกฤษ เลขแปดนะเลขแปดเป็นเลขแปดนะท่านผู้ชมดูสวย สวยมากแต่นี่ไม่มีเลยท่านผู้ชม คือแบบคราบไม่เหลืองเลยนะอันนี้ก็เป็นเลขเก้านะครับท่านผู้ชมหน้าเลขเก้านะ แล้วก็มันแปลกๆนิด แต่เวลาตัดต่อมันก็จะขึ้นอีกแบบหนึ่งนะถ้าเราอัดเสร็จนะ โอเคนี่ก็จะเป็น Design Anti-Printed จังเพลิตี้เซคาคันติเอเซอร์หนึ่งเก้าเก้าแปดไซส์เก้าสิบนะ นี่ครับท่านผู้ชมป้ายแฟดนะ โย่ ข้างสวยเลยนะ โอ้ อันนี้ มีซิปรูดนะฮะซิปดีมากซิปยังดีอยู่เลย โย่ มา อันนี้คือผมมันเป็นมือสองนะผมผมบอกเลยนะผมคลิปช่องผมคือรีวิวของมือสองซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าคลิปอื่นช่องอื่นเขาแบบเออ อะไรนะ ถอดแมสดีกว่าหายใจไม่ออกออกยากมากโอเคทิ้งไปโอเคนะครับท่านผู้ชมมารีวิวกันต่อโอเคนะครับช่องคลิปผมอ่ะมันจะเป็นช่องที่แบบ รีวิวของมือสองซะส่วนใหญ่เพราะว่าช่องอื่นเขารีวิวของมือหนึ่งไปนะรีวิวมือหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม รีวิวมือหนึ่งไปเยอะมากนะท่านผู้ชม โอเคนะ ซึ่งเราก็จะมาใส่กันเลยดีกว่า นี่มีแบบหูรูดอะไรดีหมดเลยนะดูดีดึงมา นี่ยังไม่ซักนะ เริ่มใส่มาเลยดีกว่า เข้ากับตัวผมว่า น่าใส่เป็นไซส์เก้าสิบเลยนะ เป็นแบรนด์จีนนะ โห จึ๊บ เอสโด ว้า ว้าแจ็คเก็ตสีขาวว่ะ อ้าว ใส่ไม่เป็นดีกว่า โอเค โอ้ โย โย เฮ้ยมันเฟี้ยวว่ะเย่ อเมริกันเลย ต้องเอาหมวกข้างหน้าดิเอออย่างงี้อย่างงี้เออ เอาอย่างงี้ ย่า Y-P VLOG motherfucker โอ้ ท่านผู้ชมด้านหลังไม่มีสกรีนนะฮะท่านผู้ชมมีแค่ด้านหน้านะ โอเคนะครับ โคตรเท่แล้วก็มี ตรงนี้มือนะฮะใส่โอ้โหแบบอุ่นมากนะใส่แบบแจ็คเก็ตนะฮะโอเคหน้าหนาวก็ใส่ได้นะท่านผู้ชม โอเคเราใส่แค่นี้พอเพราะยังไม่ซักนะ <laughs> ผมไม่รู้เขาซักให้ผมหรือเปล่าแต่ โอเคแต่ ผมยังไม่ซักเองเพื่อแบบความมั่นใจของผมอีกทีหนึ่งเราจะไปใส่อีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชม เราก็ทดสอบการใส่ เขาน่าจะซักให้แล้วนะครับปกติน่าจะซักให้เรียบร้อยเลยนะโอเคแบบสวยนะสวย ถือว่าสวยเลยนะแบบ เรียบแบบดีมาก ดูดูมันดูดีเกินไปอ่ะแบบ โอเคนะเดี๋ยวผมจะบอกราคาแต่ละตัวเลยนะครับท้ายคลิปนะครับโอเคไปตัวที่หนึ่งไปแล้วโอเคไปตัวที่สองครับสีดำ นี่เราชมไฮไลท์เราอยู่นี่ โย คัตเตอร์กูจะเอามาทำไม โอเคนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเห็นไหมไหม พูม่าครับโย่ รูปเสือนะเสือชีต้า <laughs> เสือชีต้านะครับ ชมดู ดูนะ พูม่าครับ นี่ครับท่านผู้ชมโว้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็อีกข้างหนึ่งครับพูม่าครับท่านผู้ชม นี่ครับพูม่าครับ ป้ายแท็กพูม่าครับ ไซส์ L ครับ ก็อยู่แล้วครับเออ นะครับท่านผู้ชม ของแท้แน่นอนบอกเลย บอกมือสองของแท้ได้แล้วกันนะครับ ดูเลยให้สักครู่ อันนี้แบบเป็นแบบไม่มีซิปนะเป็นแบบใส่สวมไปเลยนะท่านผู้ชมไม่แค่โลโก้ด้านหน้าพูม่าอย่างเดียวแล้วก็มีสายเท่ๆนะ สายพูม่าเท่ๆนะด้านหน้าด้านหลังนะโอเค นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหแบบ เฟี้ยวจริงเฟี้ยวจังนะฮะท่านผู้ชม ดูสะพายข้างในนะฮะดูจะเป็นอย่างนี้ด้านหลัง ดูนะฮะท่านผู้ชม โคตรสุดจริงอ่ะขอบอกได้เลยพูม่า ซีรีส์จริงจริง นะครับ South Korea นะ พูม่า Korea แอล ที ดี นะ พูม่าแบรนด์เกาหลีนะพูม่า เว็บ พูม่า ดอท คอม นะดูดูท่านผู้ชมนี่ถ้าถ้าบอกหาว่าของปลอมนะดูนะ พูม่า ดอท คอม นะครับค่าของปลอมไม่ใส่ พูม่า ดอท คอม แล้วก็เป็นแบรนด์ Korea ไม่ Korea นะเป็นแบรนด์ Korea แท้นะไม่ใช่ผลิตในไทยนะผลิตในไทย อันนี้ของนอกสั่งสั่งข้างนอกเลยนะเนี่ยโอ้โห เจ้าของเก่าเลยนะ ผมเสียดายแทนแทนเจ้าของเก่าเลยนะ โอ้สวยไม่ได้อะต้องถอดแว่นถอดเลยว่ะ โอ้ เซ็ตผมใหม่หมดเลยกู <laughs> แล้ว ปึ๊บอ่ะ ใส่ไป โอเค โอเค โอ้ โหใหญ่มากตัวมันใหญ่ตัว L ไซส์ L นะเมื่อกี้พอดี โอเคพอดีนะพอดี โย โอเค โอ้โห ต้องใส่หมวกก่อน ใส่แว่นด้วยอ่ะเพื่อความเฟี้ยว อ่ะท่านผู้ชม ใส่ฮูด โย yeah motherfucker ใส่หมวกให้ดีก่อนโอเค yeah อ๋อ motherfucker band ตรงนี้ก็จะมีกระเป๋านะฮะกระเป๋าแบบทะลุกันนะ เอากระเป๋านี้จริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับมันโคตรเฟี้ยวเลยว่ะเอาสร้อยออกมาหน่อย สร้อยผมสร้อยผม โอเคให้มันความเฟี้ยวนิดนึง โยโย่ โอ้โห แม่งสุดจริงครับจังหวะนี้เฮ้ยมันโคตรเท่ว่ะมันยืนแชทอยู่ยอร์กครับท่านผู้ชมโอเคเราออกก่อนดีกว่า โอเคนะครับถอดก่อนร้อน <laughs> ประเทศไทยไม่น่าใส่พวก ฮูดอะไรพวกนี้เลย ซื้อมาทำไม บอกก็เลยซื้อมา รอติดตามเพลงใหม่ผมเป็นเพลงเอ่อ เพลง เจ้าหญิงกับอัศวินนะครับเป็นเพลง ที่ผมไป feat กับพี่ดัง เค อาร์ ที่ที่ทำ beat ให้ผมนะครับ ช่วยผมร้องแบบจะแนวเศร้าๆหน่อยอาจจะแบบ ไม่ได้ perfect มากเท่าไหร่นะแต่แบบมันมีความเศร้าของมันแล้วก็มีเนื้อหาที่ผม แต่งจากใจแล้วก็พี่ผมแต่งจากใจจริงๆนะ เพื่อใครไม่รู้ผมไม่บอกนะโอเคนะเป็นเพลงที่ผมแต่งให้ใครบางคนนะ โอเคนะครับเป็นเพลงแนวเศร้าแน่นอนโอเคนะครับ เดี๋ยวรอติดตามแน่นอนรอติดตามได้เลยนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปติดตามที่ออง original นะขึ้นตรงนี้ปุ๊บโอเคครับอย่าลืมมากๆอีกนะ ไม่ไม่ไม่ต้องใส่หรอกโอเคใส่แค่นี้ก็พอแล้วเดือนแล้วครับท่านผู้ชมเป็น เอ็ม วี แรกเลยนะเป็นแล้วก็จะมี เอ็ม วี เอ่อ Spam Face แล้วก็มีชอบงอนด้วย เป็นสองเพลง เป็นสามเพลงเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวยังปอนกับทาเวโก้ในนี้อาจจะมี เอ็ม วี นะฮะท่านผู้ชมอันนั้นผมปล่อยเป็น อี พี เปิดตัวของผมไปเพื่อเปิดตัวว่าผมทำเพลงนะทำเพลงอย่างนี้เราก็ทำเพลงในสไตล์อย่างนี้โอเคท่านผู้ชมนะครับ เราก็ได้เสื้อเฟี้ยวมาเพื่อทำถ่าย เอ็ม วี นะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเสื้อเฟี้ยวใส่นะสมัยก่อนนะผมก็ไม่มีผมใส่เสื้อยืดเนี่ยเอาถ่าย เอ็ม วี ผมก็แบบมันไม่เฟี้ยวอ่ะไม่ฮิปฮอปมันไม่แบบ คือผมแต่งเพลงให้คนคนนึงมันต้องจริงจังสักนิดนึงนะเพื่อแบบต้องลงทุนอ่ะเออ ถึงอาจจะไม่ได้เพราะหรือยังไงพูดวางแต่มันคือมันแต่งจากใจจริงและน้ำเสียงที่ผมใส่ผมคือผมเศร้าจริง เสียงผมอาจจะไม่ดีเพราะว่าผมเศร้าเพราะผมร้องผมจริงใจผมเศร้าจากเนื้อเพลงจริงๆนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวก็รอให้ฟังนะผมเขียนถึงอะไรนะโอเคนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่ก็มีในหน้าในคลิปเหมือนเดิมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ติดตามช่อง Y-P VLOG ให้ดวงใจของทุกคนด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับสองตัวนี้อ่ะตัวนี้หาย <laughs> ตัวนี้นี่โอเคนะครับสองตัวนี้ก็ ผมจะบอกราคาก็คือทั้งหมด รวมค่าส่งด้วยนะครับท่านผู้ชม หนึ่งร้อยสามสิบ เอ้ยร้อยร้อยยี่สิบกับร้อยสองร้อยห้าสิบก็ประมาณ สามสี่ร้อยบาทเลยนะสามสี่ร้อยบาทก็ได้สองตัวเฟี้ยวมานะรวมค่าส่งแล้วจาก เอ็น เอ็น Shop นะจาก เอ็น เอ็น Shop นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายเชียร์